นี่นะครับ สังเกตดูนะก็ บอสมันยืนอยู่ตรงนี้นะซึ่งผมล่อมันมาแล้วสังเกตดูแถบหลอดบนนี่ก็คงจะรู้นะว่าผ่านการต่อสู้มาอย่างโชคโชนนะยานี่ไม่เหลือเลยนะอันนี้จะเป็นวิธีการสู้กับบอสนะเนี่ย <laughs> เนี่ย อะไรมันมดกัดจังวะก็นะเราก็ตีอย่างเงี้ยสักชาติหนึ่งนะมันก็คงจะตายนะยาได้เหลือเยอะเหลือเกินนะส skill นี่ก็อย่าไปกดเลยนะเจอหน้ามันปุ๊บน่าจะตายเฮ้ยบอสสวัสดี27 27นะบอสมันโดน damage ลงไว้เนี่ยเนี่ยข้อดีของตัวโซ่นะก็อย่างเงี้ยฮะ เอ้า บอสมันกระโดดด้วยว่ะเฮ้ยบอสมันโดดไปไหนวะ ไม่บอสมันเคลื่อนไหวแล้วท่านผู้ชมชิบหายแล้วทำไมบอสมันเคลื่อนไหววะ ครับเขาได้แหละเราจะสู้มัน เอ้ยมันจะไม่รู้อยู่ว่ากูอยู่ตรงนี้ <laughs> อ้าว อะไรของมันวะมันก็ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม อ่ะนี่ผมก็ตีมาประมาณ เท่าไหร่เนี่ย เอ้าเฮ้ยไม่ถึงแล้ว เฮ้ยเอ้าบอสจะหันหน้าหนีไม่นะบอสมันหันหน้าหนีแล้วชิบหายแล้ว ทำไงดีครับท่านผู้ชม อันหนึ่งนะการจะตุ๋ยแบบมีประสิทธิภาพอุ้ย3-2หันมาเลยบอสบอกใครสะกิดกูท่านผู้ชมนะคลิปนี้ คงต้องย่อส่วนลงประมาณ20 ส่วนนะไม่งั้นคงชาติหนึ่งในคลิปนี้ <laughs> เมื่อไหร่มันจะตายวะ เฮ้ยมันจะตายวะ มีเกิดมีแก่มีเจ็บก็ต้องมีตายนะ กลัวแบบใช้ skill ปุ๊บแล้วมันวิ่งมาหาเราเลยอะอันนั้นเราก็ตายเหมือนกันนะ แบบ skill smash ที่เรา up มานี่ก็ไม่ถึงแล้ว ถ้าถึงนี่คงใช้ไปแล้วนะเนี่ยดูดิมันไม่ถึงอะ ใช้ได้แต่ตีธรรมดาแล้วเอ้ยทำไมตีไม่ถึงวะ อ้าว ชิบหายแล้ว อ้าว เอ้ยมันตีไม่ถึงแล้วว่ะกำ เอ้ยไม่นะ เราต้องออกไปเผชิญหน้ามันใช่ไหมเนี่ย ไม่เอ้ยถึงแล้ว <laughs> เย้ ตีถึงแล้ว ไอ้ไฟไอ้ควายเผือก <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านที่มารับชมตั้งแต่ต้นจนจบแบบคลิปไร้สาระอย่างนี้นะ <laughs> คงจบแต่เพียงเท่านี้นะก็เชิญชวนทุกคนมาเล่นเกมวิดิทัศน์นะตาเหลือกว่ะ <laughs> ก็งดงามนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย อิ